อยากได้เนื้อสองชิ้น
ไม่มีอะดิ
โอ้จำไม่ได้เลยต้องขายผีเสื้ออะไรไปแล้วแบบมัน
ผมมีแต่จระเข้
วินั่นแหละนั่นแหละได้ได้ได้พี่จะ
มันได้แพงจัดๆเลยอะ
อืม
cooking
เราจะมีธนาคารไปทำไมในเมื่อมีธนาคารหมวยอยู่
yes
เฮ้
ทุกคนอย่าลืมใจสวย
นี่ปลาเปล่านี่ ปลาเปล่า
ใจสวยทุกวัน
ดูเหมือนปลา แต่ไม่ใช่
พี่ตกปลาได้ยังอะ
ฮะ พี่ตกได้แล้ว
จับแมงวันไปขาย
พี่จะตก ให้ได้อีกตัวหนึ่ง
ได้แพงนะลุง
yes
สิบบาทนะ
เจ็ดสิบสองบาท
<chuckles>
ไม่เป็นไร พี่เอาเผาเลยดี
นี่ได้ลายเส้นเนี่ยเหรอ
<coughs>
ตอนอีกห้าสิบนาทีปิดแล้วนะ
ใครมีขวานบ้างลุงขอขวานหน่อยสิ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรให้จอน
นี่มีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่อยู่ไหนนะโอ้เดินรอบแมปจนมาถึงแล้วเนี่ย
โอ้เยอะแยะเนื้อยังอยู่เลย
โอเค
บ้านอะ
ดีมาก
ก็ ปลาก็ยังอยู่เต็ม
ลูกเพชรคืออะไรอะ
ได้เลย เดี๋ยวสร้างกล่องให้ทุกคนจะได้เอาของใส่กล่อง
ลูกเพชรคืออะไรอะ
ใช้ปาล์มวูดหรอ สร้างโต๊ะใช้ติน
ปลามันใส่กล่องได้ทีละตัวเหรอ?
อ๋อ ปลาใส่
อ๋อ
ปลามันใส่กล่องไม่ได้นะ
นั่นไง
วางไว้ข้างนอก
มันเลือก
กล่องกล่องปลาน่ะ
ก็ได้
มันเลือกจำนวนได้นี่หว่า
อ๋อใช่ใช่ค่ะ หนึ่งหนึ่งตัวต่อหนึ่งกระจก ตู้กระจก
แล้วเอา
โอ้
คลิก
ไปขายได้ไหม?
ย
เอาไปขายได้
ขายได้ขายได้
ไปย่างก่อนเอาไปขายจะได้เงินเยอะ
โต๊ะมาแล้ว
ได้ยังอยู่ยังอยู่
มันเลือกจำนวนได้อะ
ยังอยู่ ยังอยู่
โต๊ะมาแล้ว
ตกปลาขายเป็นประมง
เย่โตมาแล้ว
ล่าสุดตอนนี้เป็นประมงแล้ว
ใช่
ชึบ
<laughs> เกมนี้มันเรื่อยๆบอกแล้วชิวๆทำอะไรก็ได้ทำไปเลย
โอ้ มันขายแบบเลือกจำนวนได้แล้วเราจะขายทีละตัวทำไมวะ
yes สิบกว่านาทีนะ จะปิดแล้วนะจอน่ะ
จอนรอแป๊บหนึ่ง ย่างปลาก่อน ปลายังไม่สุกเลยจะกินดิบ
อีก อีกห้านาทีนะคะเชฟต้องจัดจานแล้ว
ๆ หรือไงล่ะ
อ๋อลี่ลี่ลี่ไม่ต้องย่างก็ได้นะ
ค่ะ
ลี่ยกไปขายได้เลยนะ
มันได้ราคาน้อย
อ๋อเหรอต้องย่างก่อนเหรอ
ค่อยไปขายพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ครับแล้วแล้วแต่ตัวลุง
วิ่งกดไม่ทัน
มันแล้วแล้วแต่ราคาแต่ละตัวมี
ได้มันแล้วแต่เนี่ย
อย่านะ
ราคามัน
มา
เร็ว
ก็ก็นั่นแหละ
แย่งเหรอ?
อีกสี่นาทีสี่นาที
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า เอาตัวนั้นสดไปขายใช่ไหมอย่างเช่นได้สิบบาท
ลุง ลุงลุงจอน โอเค
ถ้าย่างมันก็ได้เพิ่มไง
หมดแล้ว
เอาของมาขายครับ
ลุงลุงมี
เพราะว่าบางตัวไ
ต้นปาล์ม
มีอะไรบ้าง
ด้สองร้อยเลยนะ
ยัง
เนื้อปล
ไม้ปาล์ม
แบบ
า
อะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ย่างอ่ะ
ก็ถ้ามันย่างมันจะได้เพิ่มกว่าไม่ใช่เหรอ
สองร้อยเลยนะครับ
อะไร
ไม่อะ
พี่
ไม่อะ <laughs> มันแล้วแต่นี่ลุงมันแล้วแต่ตัวน่ะ
ลุง ลุงเอาไปไหนจอนปิดแล้ว
โอ้
ลุงจะไปลองลุงจะไปลองขายไปลองเช็คราคาไง
จอนปิดแล้ว
โอ้โฮ เนื้อปลาลุงจอนให้ตั้งแปดพันน่ะ
อยากอยากกลับไปโลกไอ้เจ้าเนียแล้วก็เอาไอ้นั่นสารนุกรมปลามาให้ดูอ่ะ
ฮะ
อะไรนะนี่
แล้วให้เนื้อ ราคาเนื้อปลา สี่ ชิ้นนี่ตั้ง แปดพัน แน่ะ
โอ้งั้น
เห็นปะ
โอ
งั้นก็ควรจะย่าง
้
กูตกปลาขายแล้ว
ก่อนถ้าอย่างนั้น
อ่ะตัวนี้ตัวนี้นะดูที่มือลุงนะตัวนี้พันห้าหกสิบเดี๋ยวลุงลองย่างขายดูนะ
<chuckles>